สวัสดีครับ อยู่กับช่อง somtin chanel นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะสอนวิธีการเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ เนื่องจากว่า เพื่อนๆหลายคนอาจจะมองที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ปกติจะอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณใต้คอพวงมาลัยเนาะ แถวๆฝั่งขวามือนะครับ แต่ทีนี้ตัวของ MU-X มันจะไม่มีนะครับ มีแต่เปิดฝากระโปรงนะครับ นะครับ วิธีการเปิดฝาถังน้ำมันง่ายๆเลยครับ เพียงแค่ถ้ารถเราอยู่ในสถานะล็อกประตูครับ เราก็เพียงแค่กดปลดล็อกนี่นะครับ นี่นะครับ กดปลดล็อกปุ๊บ เราก็สามารถเปิดฝาถังน้ำมันได้นะครับ ตอนนี้เราปลดล็อกแล้วนะครับ นี่นะครับ ฝาถังน้ำมันก็จะเปิดได้ นี่นะฮะ เพิ่งล้างรถมาเมื่อกี้ด้วย เหมือนกันนะครับ ถ้ารถเราล็อกอยู่ กดล็อกที่กุญแจนะครับ มันก็จะเปิดไม่ได้ แต่ถ้าเราปลดล็อกที่กุญแจ ก็เปิดได้เหมือนกันนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็ระวังกันด้วยนะครับ รถเรา MU-X ของเราพยายามลงรถแล้วก็ให้ล็อกรถนะครับ ไม่งั้นเขาจะมาเปิดขโมยน้ำมันได้เปล่าไม่รู้นี่ ได้ไหมเพื่อนๆว่า ระวังโดนขโมยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ